ก่อนอาทิตย์อัสดงต้อนรับความตายด้วยใจสงบ ชนทั้งหลายไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ มั่งมีหรือขัดสน เป็นคนพาลหรือบัณฑิต ล้วนมีความตายรออยู่ข้างหน้า ภาชนะดินที่ช่างได้ปั้นแล้ว ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ไม่ว่าสุกหรือดิบทุกชนิด ล้วนมีความแตกทำลายในที่สุดฉันใด ชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายล้วนถึงความแตกทำลายในที่สุดฉันนั้น ดวงอาทิตย์เมื่อขึ้นสูงสุดแล้ว ก็ย่อมคล้อยต่ำลงจนลับขอบฟ้าไป ดอกไม้เมื่อบานเต็มที่แล้ว ก็ย่อมโรยราเหี่ยวเฉาในที่สุด กาลเวลาย่อมเปลี่ยนผ่านไปจากวันเป็นคืน จากฤดูฝนย่อมเปลี่ยนเป็นฤดูหนาว และเคลื่อนสู่ฤดูร้อน ดินที่ชุ่มฉ่ำในที่สุดก็ย่อมแห้งและแตกระแหง ธรรมชาตินั้นไม่เคยหยุดนิ่งหรือคงที่ มีแต่การเปลี่ยนแปลง ชีวิตของเราก็เช่นกัน มิอาจหนีพ้น ความเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่า อนิจจังได้ วันนี้เราเป็นหนุ่มเป็นสาว แต่พรุ่งนี้เราย่อมแก่เฒ่า วันนี้เรามีสุขภาพดีแต่พรุ่งนี้เราย่อมล้มป่วย วันนี้เรายังมีลมหายใจ แต่พรุ่งนี้เราย่อมสิ้นลม ชีวิตและความตายนั้นเป็นของคู่กัน ไม่ว่าจะร่ำรวยเพียงใด ยิ่งใหญ่แค่ไหน ก็ไม่อาจหนีความตายได้ นี่คือความเสมอภาคอย่างหนึ่ง ที่ทุกชีวิตมีเสมอเหมือนกัน อย่างไรก็ตาม แม้ทุกคนต้องตายเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะตายเหมือนเหมือนกัน เราจะตายด้วยสาเหตุต่างๆกัน และแม้จะตายด้วยสาเหตุเดียวกัน ก็ใช่ว่าจะตายด้วยอาการเดียวกัน บ้างก็ตายด้วยอาการทุรนทุราย บ้างก็ตายอย่างสงบ บ้างก็ตายด้วยอาการดิ้นรนขัดขืน บ้างก็ตายอย่างง่ายๆ ราวใบไม้ปลิดจากขั้ว ความตายนั้น นอกจากเราจะหนีไม่พ้นแล้ว เรายังไม่อาจเลือกได้ว่าจะตายเมื่อไหร่ จะตายอย่างไร หรือจะตายที่ไหน คนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอาจตายได้เพราะหัวใจวาย คนที่สุขภาพดีอาจอายุสั้นกว่าคนที่เป็นเอดส์เพราะไปประสบอุบัติเหตุ ส่วนคนที่พยายามฆ่าตัวตายอาจไปตายที่โรงพยาบาลก็ได้ ความตายนั้นสามารถจู่โจมเราได้ทุกเวลาทุกสถานที่และในอาการต่างๆกัน ชนิดที่เราไม่มีสิทธิ์เลือกได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเลือกได้นั่นก็คือ เราจะเผชิญกับความตายนั้นอย่างไร เผชิญด้วยการยอมรับหรือต่อสู้ขัดขืน ด้วยความรู้สึกปล่อยวางหรือยึดยื้อสุดกำลัง ด้วยใจที่ไร้สิ่งข้างค้างคา ด้วยใจหรือด้วยใจที่เกรี้ยวกราด ด้วยความสงบหรือตื่นตระหนก กล่าวอีกนัยหนึ่งคือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเผชิญด้วยสติหรือความหลง จำเพาะนักเรียนที่เตรียมตัวมาพร้อมแล้วเท่านั้นที่จะเดินเข้าห้องสอบด้วยความมั่นใจไม่ตื่นกลัวข้อสอบฉันใดก็ฉันนั้น เมื่อวาระสุดท้ายใกล้เข้ามา ผู้ที่เตรียมใจไว้ดีแล้วย่อมไม่ตื่นตระหนก พร้อมเผชิญความตายเหมือนนักเรียนที่พร้อมจะทำข้อสอบ ใช่หรือไม่ว่าการเผชิญความตายนั้นที่จริงก็ไม่ต่างจากการทำข้อสอบ แต่เป็นการสอบที่ไม่มีโอกาสแก้ตัว เพราะชีวิตนี้เรามีโอกาสตายได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น นั่นหมายความว่าเราจำเป็นต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุด เพื่อพร้อมรับมือกับการสอบครั้งยิ่งใหญ่ในที่สุดของชีวิต การเตรียมตัวให้พร้อมเผชิญกับความตายนั้น เราไม่ควร ทำต่อเมื่อเจ็บหนัก แก่เฒ่า หรือเมื่อใกล้จะตายแล้วเท่านั้น หากแต่ควรเตรียมตัวแต่เนิ่นๆ ในขณะที่ยังสุขภาพดี หรือยังเป็นหนุ่มเป็นสาว ยิ่งมีเวลาเตรียมตัวได้นานเท่าไร ความพร้อมก็เพิ่มพูนมากเท่านั้น เช่นเดียวกับนักเรียนที่ขยันเรียน และเตรียมตัวสอบมาตลอดปี ย่อมมีโอกาสที่จะผ่านการสอบได้ด้วยดี ใครที่ขยันเรียนเมื่อจวนเจียนจะสอบ ย่อมเสี่ยงต่อการสอบตก แต่ก็ยังดีกว่าคนที่เอาแต่เที่ยวเล่น ไม่สนใจการเรียน สำหรับนักเรียนกลุ่มหลัง การสอบคือหายนะเลยทีเดียว จะว่าไปแล้ว ชีวิตนี้ทั้งชีวิต มีขึ้นเพื่อเตรียมตัวสำหรับวาระสุดท้าย ซึ่งอาจกินเวลาไม่กี่วินาทีหรือนานเป็นเดือน ครั้งหนึ่งหลวงปู่ดูลย์อตุโรซึ่งเป็นลูกศิษย์คนสำคัญของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้ไปเยี่ยมพระรูปหนึ่งซึ่งอาพาธหนัก ใกล้จะมรณภาพ หลวงปู่ดูลได้กล่าวเพียงสั้นๆว่าการปฏิบัติทั้งหลายที่เราพยายามปฏิบัติมาก็เพื่อใช้ในเวลานี้เท่านั้น จากนั้นท่านก็ย้ำเตือนให้พระรูปนั้นทำใจปล่อยวาง ท่านกล่าวเพียงไม่กี่คำแต่พระรูปนั้นเข้าใจแจ่มแจ้งเพราะได้เตรียมตัววางไว้นานแล้ว ชีวิตกับความตายไม่อาจแยกจากกัน เรามีชีวิตอย่างไรก็มักจะตายอย่างนั้น หากปรารถนาที่จะตายอย่างสงบ ไม่ทุรนทุรายพร่ำเพ้ออย่างที่คนโบราณเรียกว่าหลงตาย ก็ควรอยู่อย่างมีสติไม่ประมาท ทำใจให้เป็นบุญอยู่เสมอ แต่หากหลงไหลเพลิดเพลินกับความสนุกสนานจนลืมตาย ไม่สั่งสมคุณงามความดีเอาไว้ ย่อมยากจะรักษาใจให้เป็นกุศล เมื่อวาระสุดท้ายมาถึง แต่ถึงแม้ว่าจะปล่อยเวลาให้ผ่านไปค่อนชีวิตโดยไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เลยแต่หากคุณยังสามารถอ่านมาถึงบรรทัดนี้ได้ หรือตราบใดที่คุณยังมีสติรู้ตัวอยู่ แม้จะนอนป่วยอยู่ ก็ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเผชิญความตาย ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ การน้อมจิตให้เป็นกุศลวางใจได้ถูกต้องพร้อมรับความตายก็ยังเป็นไปได้เสมอ ความตายนั้นก็เช่นเดียวกับความพลัดพรากสูญเสียทั้งหลาย จะทำให้เราเป็นทุกข์ได้ก็ต่อเมื่อใจเราพร้อมที่จะเป็นทุกข์อยู่แล้ว แต่หากเราวางจิตใจไว้อย่างถูกต้อง รู้ชัดในความเป็นจริงของชีวิต ปลดปล่อยทุกอย่างไม่ยื้อยุดอะไรไว้ ความตายย่อมไม่สามารถทำให้เราเป็นทุกข์ได้เลย ไม่มีใครหลีกหนีความตายได้พ้นก็จริง แต่เราสามารถรักษาใจไม่ให้ทุกข์เมื่อความตายมาถึงได้ นี่คืออิสรภาพทางใจที่ความตายไม่อาจแย่งชิงไปได้ อิสรภาพเช่นนี้เราทุกคนสามารถบรรลุได้ เป็นเพราะสิ่งที่มีอยู่แล้วในใจเรา เพียงแต่รอการค้นพบจากเราเท่านั้น อย่าปล่อยให้วันนี้ผ่านไป โดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อค้นพบอิสรภาพดังกล่าวอย่ารอให้อาทิตย์ตกดินโดยที่คุณไม่ได้เตรียมใจอะไรไว้เลย ในยามชีวิตอัสดง และที่สำคัญที่สุด อย่ารอวันพรุ่งนี้เพราะวันพรุ่งนี้อาจไม่มาถึงก็ได้